หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า สาม เออเลขสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอ้โห ผู้เข้าประกวด สิบหก ตัว น่ารักจัง นกพิราบเนี่ย ขี้นกพิราบนี่อันตรายมากนะคะ เขาบอกว่าเชื้อไวรัสสูงมากเลย แล้วไปเกาะอยู่ที่ไหน มีรถอยู่คันหนึ่งค่ะ เขาจอดไว้ในตอนกลางคืนแล้วนกพิราบขึ้นไปเกาะอยู่บนหลังคา ไปอยู่บนหลังคารถน่ะ ตอนเช้าเนี่ย ขี้นกพิราบเนี่ยเต็มรถคันนั้นเลยอ่ะ <laughs> หัวด่างก็มี สวยนะ ดูให้ดีๆ สวยนะคะเนี่ย โอ้ สวยจัง เชื่อง เชื่องค่ะ ถ้าไม่โดนเจ้าตัวนี้ไล่เนี่ย เขาไม่บินหนี